จอดรถขวางประตูบ้านคุกไหม มีคำตอบครับ ไปจอดรถขวางประตูบ้าน มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเก้าเจ็ด ถ้าที่จอดนั้นไม่ใช่ที่สาธารณะ ปรับไม่เกิน ห้าพัน แต่ที่จอดรถขวางประตูบ้านเป็นทางสาธารณะ มันเป็นเรื่องทำให้เขาก่อความเดือดร้อนรำคาญ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้แล้วยังเป็นความผิดต่อรัฐในพระราชบัญญัติจราจรทางบก มาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บ สิบ เพราะว่ากฎหมายก็ห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ไปจอดรถ ตรงปากทางเข้าออกของอาคาร อันเนี้ยมีโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท รู้ยัง